นั้นไว้ ที่ ที่สวน ลำไย พี่น้องเฮงๆมันๆนะครับเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆครับ ให้มีโอกาสช่วงนี้เป็นสุขฝากก่อน รับชมฟรีครับ
ได้
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพ่อคุณแม่ยาดีลูกหลาน
จิ้งหรีดแยกเนาะ ครับผม ของพี่เอาอะไรครับ
อันนี้สองอันนี้หนึ่งค่ะ
สุขสุขคนอะไรนะครับ
รวมไปเลยนะคะ
ขอบคุณ เมตตาครับ
พี่มาด้วยกันเนาะ
ฝากก่อน แต่สำหรับวันนี้อยู่ดีไปได้เรื่องต่อ
แต่มาก่อนเนาะ ครับจิ้งหรีดต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาจิ้งหรีดหนึ่งดักแด้สองไหมล่ะได้เลย
<laughs>
<laughs> เอาไหมหรือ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 รอ จ้ะ
วันนี้ จิ้งหรีดรอประทัน
รอนะพี่เนาะจิ้งหรีดสองแด้หนึ่งรอได้ แป๊บหนึ่งนะครับ จ้าแม่กำลังสุกจ้า แป๊บหนึ่ง ได้จ้ะแป๊บหนึ่งนะครับ แด้หนึ่งเดี๋ยวแยกไว้ให้แล้วนะครับพี่เอาเดี๋ยวนะครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ อยากจะ ขึ้นนะครับ
ใส่ถุงเดียวกันเลย
ขอบคุณครับ
อ่าถอดขึ้นแทบประทัน ปลาต้องเพิ่มเตาอีกแล้วเนี่ยเป็นสี่เตาไปเลย
ขอบคุณ
พ่นซอสเยอะหน่อย
ได้ครับ
ช่ำๆ
ใครนอกต่อพี่เอาดักได้ห้า ได้สาม
อืมถ้าดักแด้ได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องรอ
ใส่แต่ซอสสิครับ
จมน้ำน้ำงอด มาก่อนตัวเจ้า ใจ ฮักจนมันหอด จะทอนตัวที่ที่บ่ทาน ผู้สาวมีผู้ จะบ้างมองใด ก็สวยละวัน หัวใจก็ แข้งขาจนสั่น ที่เป็นแค่ ใจตาม
ลูกค้าแบบว่าเขาแบบบ่ขาดสายอะรัวๆเลยนะ อืมเห็นไหม
ได้จ้ะ
อ่าดักแด้จาน
เดี๋ยวหนึ่งครับ
สามจานห้าสิบนะครับ <laughs> จานเดียวว่า จานเดียวได้เลยครับผมจานด่วนจานด่วนได้เลยดักแด้ ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
แด้
แป๊บเดียวอ่ะ ร้าน จิ้งหรีดบ้านๆนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เหลือจ้ะ จานหนึ่ง เหลือจานหนึ่ง อันนี้ถุงลง ได้ ได้
เอาได้ครับแมงสะดิ้งวะ
ยี่สิบบาท ตอนห้าสิบ
เปลี่ยนเดี๋ยวครับ เปลี่ยนเป็นแมงสะดิ้งบ่ แมนครับนั่นต้องรออีก
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแมงสลิง
อ่า
จะใส่แง่ขึ้นใส่รวมนะครับ
แยกแยกอันนี้เป็นแมงสะดิ้งนะครับเนี่ย
สลิง
แมงสะดิ้ง ถ้าเป็นจิ้งหรีดกับตัวสีดำ
ไม่หมดจ้ากำลังออกจ้า
แมน
จ้า ใช่ครับ
พ่อค้าอยากไปรับไปขายต่อก็สนใจติดต่อได้นะผม
ได้จ้ะ
ต้องโทรมาจองกันว่าป่ะ
จ้า
เบอร์โทรเบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
นี่ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
หกหก
หกหก
สองศูนย์
สองศูนย์
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้านะโทรมาสอบถามได้พ่อค้า ที่จะรับไป อ่าบวกกำไรเพิ่มนะครับผมไปต่อยอด
ห้าสิบ
มีส่ง
ร้อนเลย
ส่งก็ต้อง
อะไรนอก ห้าสิบบาท จิ้งหรีด
อีก
ใกล้แล้วประมาณสองนาที
ใกล้แล้วสองนาที
รอไหม ยังละห้าสิบ
อย่างละห้าสิบบาท
เอารวมห้าสิบครับ รวมห้าสิบ เที่ยวไหนครับ ดักแด้จานหนึ่ง ก็เราไม่ทันแม่
<laughs> แม่ต้อง เพิ่มต่อเนาะใช่ครับขายดีจริง
จ้าแม่ค้าน้อย แม่ค้าน้อยตอนนี้ ตอนนี้แม่ค้าหยุดเยอะ แล้วรอจิ้งหรีดอยู่ห้าสิบแม่เอาจานหนึ่ง แม่ใส่เฉพาะซอส
แกมาเบอร์พี่ไว้ให้หน่อย ไม่เดี๋ยวมันจะโทรเข้าแล้วจะไปเอาจดเบอร์เอาที่บ้าน
รวมห้าสิบจานละยี่สิบป่ะสามจานห้าสิบ จานเดียวยี่
สองจาน
จานเดียวแค่หมู
เอาสามจาน
โอเคจ้ะ เป็นเป็นเป็นเท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้ อ๋อไม่ใช่ของพี่อันนี้คนละเจ้า
โอเค
ของพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของพี่รอจิ้งหรีดก่อนเนาะได้สดิ้งแล้ว พี่เอาอะไรนะครับ เอาจิ้งหรีดไหมรอ ได้ได้พี่เอาอันนี้สองเนาะ สดิ้งสอง จ้ะเข้าแล้วจ้ะร้อยหนึ่ง เอาไหนครับสั่งได้นะครับ สี่สิบบาท โอเคจ้ะเข้าเลยจ้ะพี่เอาไหนเอาว่ารอเนาะ
รอ
แป๊บเดียว
นี่ ขายดีครับสุดๆทอดแทบไม่ทัน